น้ำท่วมบ่เกิดครับ ก็เลยมาปักดำใหม่ ดำนาใหม่ หัดดำ หัวแต่แล้วเสร็จนี่ครับ หัวแต่แล้ว ก็สิเข้าบ้านแล้วนี่ เป็นจั่งใด เป็นตาผ่านบ่ครับ เป็นตาได้กินข้าวนำเขาบ่นี่ น้ำมีอยู่ไฮ่เดียวนี่แหละพี่น้อง ปักดำหัวแต่แล้วเสร็จ ดำนา หัดดำนาใหม่ ทำเพื่อได้กินครับ เพื่อได้กิน ทำเพื่อได้กิน เพื่อปากท้อง ทำเพื่อปากท้อง ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งครับ ว่าสิหาปุ๋ยมาใส่ มาลงมาใส่อยู่ ให้ต้นกล้ามันติดก่อน ให้ต้นข้าวติดก่อน เอาแค่นี้แหละครับ หวัดดีครับ